สวัสดีค่ะ เราจะมาบันทึกรายการค้าวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ออกใบเสร็จรับเงินเพื่อรับชำระ invoice ขาย เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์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 สอง จากบริษัทจักรยาน แอล เอ จำกัด ได้รับเช็คเลขที่ แปดแปดสองเก้าแปดหนึ่งเจ็ด ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขานครปฐม ลงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รับชำระเต็มจำนวน เราจะเข้าไปบันทึกที่ระบบกันนะคะ เราจะไปที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ คลิกที่ Workflow คลิกที่ใบเสร็จสินค้า กดโอเค เราจะไปเพิ่มที่ เอฟ สาม นะคะ เราจะปล่อยให้เลขที่และเลขที่อ้างอิงให้ระบบรันให้นะคะ เราจะมาเปลี่ยนวันที่เอกสารค่ะ เป็น หนึ่งทับห้าสี่ ลูกค้ารหัสใส่จุดและ Enter ค่ะ เลือกบริษัทจักรยาน แอล เอ จำกัด ชื่อในรายงานภาษีจะใช้ชื่อภาษาไทยกด Yes ค่ะ เราจะมาใส่ที่ช่องรายการ Invoice นะคะ ช่อง Type เราจะใส่จุดและ Enter ค่ะ เลือก เอส ไอ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ กดที่เลือกหรือ Enter ค่ะ เราจะมาใส่ตรงช่องเล่มนะคะ ใส่จุดและ Enter ขออภัยนะคะ เราจะมาใส่ที่ช่องเลขที่ใส่จุดและ Enter จะคลิกที่คอลัมน์แรกติ๊กถูกที่ช่องแรกนะคะ แล้วก็กดเลือกหรือ Enter ค่ะ ก็จะมีข้อมูลมาให้นะคะ เราก็จะไปที่อีกแท็บหนึ่งนะคะ เป็นรายการรับ เราจะมาที่คอลัมน์แรกใส่จุดและ Enter นะคะ ก็คือตรงประเภทเอกสารธนาคาร เราจะใส่จุดและ Enter เราเลือก ซี แอล ฝากโดยธนาคารอื่นนะคะ เลือกหรือ Enter ค่ะ เช็คนะคะ ตรงเลขที่เช็คเราจะใส่เป็นเลขเช็คของธนาคารนะคะ ก็คือ แปดแปดสองเก้าแปดหนึ่งเจ็ด แล้วก็ Enter ค่ะ ระบบก็จะรันวันที่มาให้นะคะ เราจะมาเปลี่ยนวันที่เช็คนะคะ เราจะเปลี่ยนมาใส่เป็น ศูนย์หนึ่งทับ ศูนย์สองทับห้าสี่นะคะ เราก็จะมาใส่ตรงรหัสธนาคารของเช็คนะคะ ก็คือ เอส ซี บี Enter ค่ะ ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ สาขาของธนาคารนะคะ ก็คือสาขานครปฐมค่ะเราจะเห็นว่ามูลค่าแล้วก็คงเหลือจากชำระเอกสารนี้ระบบจะรันมาให้นะคะ ก็บันทึกรายการเสร็จแล้วนะคะ เราจะกด เอฟ สิบ เพื่อเซฟค่ะ ก็จะได้มาแล้วนะคะ ที่ระบบรันให้อัตโนมัติค่ะ เราจะกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าระบบลงบัญชีให้อัตโนมัติแล้วนะคะ เราจะกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกอีกครั้งค่ะ ระบบจะถามว่าเราจะพิมพ์หรือไม่นะคะ ถ้าในการทำงานเราจะพิมพ์ออกมาค่ะ แต่อันนี้เรากด no ค่ะ เราก็จะ escape เพื่อออกจากระบบนะคะ ยกเลิกข้อมูลกด yes ค่ะ ก็จะเพิ่มมาแล้วนะคะ แสดงว่ารายการค้าวันที่ สิบเอ็ด มกราคมบันทึกรายการเสร็จสิ้นแล้วค่ะ เราจะ escape ออกจากรายการกด cancel ค่ะ